ตอนรับมงเนี่ย อันนี้พูดได้ไหมนะ
เราก็ดูก่อน
บอสเดินขึ้นมาแล้วบอสเช็คหน้าหนูก่อนเลย หนูก็แบบคือเราอะดีใจมากมากๆแล้วจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าก่อนอื่นคือ เอ็มม่าก็คือ you deserve it อะ เราดีใจมากๆที่เพื่อนเราได้คราวนี้พอบอสเดินขึ้นมาบอสหันมามองหน้า โอเคไหม ภูมิใจไหม พอเนาะ เดี๋ยวหนักเกินไป ทำงานในประเทศนี่แหละว้า คือเราฟังแล้วเรารู้สึก ใจชื้น ก็ยิ่งรู้สึก โอ้บอสน่ารักจังเลย ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนเบลเชื่อว่าบอสเขา มองไว้ขาดอยู่แล้วค่ะนะคะแล้วก็เหมาะสมมงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าคนมงปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เดี๋ยวเบลจะเบลไปแทน ชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วค่ะ ทั้งหมด แล้วก็ เบลมองว่าเอ็มม่าก็ไม่มีอะไรที่ต้องค้านสายตาเหมือนกัน
หลังจากนี้กชเบลจะเป็นยังไง
ดังปังเปี้ยงค่ะ ใช่ <laughs> ไม่กล้าเทียบว่าตัวเองเนี่ย จะเป็นให้ได้เหมือนพี่ฟ้า แต่แค่รู้สึกว่าพี่ฟ้าคือคนเดียวที่พาสายสะพายไทยแลนด์เราไปได้ไกลที่สุด และมีโอกาสถึงมงมากที่สุด เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ได้เหมือนพี่ฟ้า มันไม่ใช่ความสำเร็จของเรา แต่ว่านี่คือความสำเร็จของคนทั้งประเทศค่ะ